โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา test ตัวรถนะครับ ของคุณธีรวุฒิจากทางร้านตุ้ยแม่ทอย น้ำมันใส่เข้าไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ test เจ้าปักกี้ HSP 1/10 ของคุณธีรวุฒินะครับ จากทางร้านตุ้ยแม่ทอย อุปกรณ์ที่ซื้อนะครับ ก็มีตัวรถรีโมท น้ำมัน1แกลลอน2ลิตรนะครับ หัวเทียนแล้วก็ชุดไอโกปักสตาร์ทแบบชาร์จไฟ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป test ตัวรถกัน